เดี๋ยวช่วงนี้เราจะคุยกันในเรื่องของราคาทองคำนะคะย้อนหลังกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมแล้วเดี๋ยวจะดูแนวโน้มแล้วก็ทิศทางในเดือนพฤศจิกายนนี้กันด้วยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์สค่ะคุณณัฐฑีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญชนก
ค่ะคุณณัฐฐาถามก่อนเลยว่าเดือนตุลาคมคุณณัฐสรุปให้เรานิดนึงนะคะว่าตกลงแล้วทิศทางของราคาทองคำเพิ่มขึ้นลดลงยังไงเมื่อสิ้นเดือนตุลาคม
ค่ะเมื่อสำหรับเดือนที่แล้วนะคะราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงไปนะคะ
ค่ะ
เคลื่อนไหวทั้งเดือนนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,698 เหรียญจนถึง 1,795 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
อือหือ
จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ราคาทองคำก็ขึ้นไปทำไฮสูงสุดของปีนะคะที่ประมาณ 1,795 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแล้วก็มีแรงขายออกมานะคะตอนนั้นก็มีปัจจัยลบออกมาแล้วก็ทำให้ราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านที่ระดับ
ค่ะ
1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ไปได้หลังจากที่ทางมาตรการ
อืม
QE 3 ของทางสหรัฐอเมริกาออกมานะคะราคาทองคำก็ปรับตัวบวกขึ้นไปอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ระดับ
อืม
1,600 เหรียญต้นๆนะคะแล้วก็ปรับขึ้นไปประมาณ
ค่ะ
6-7 สัปดาห์ต่อเนื่องแต่หลังจากนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะหลังจากที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านที่ระดับ
ค่ะ
1,800 เหรียญนะคะแล้วก็มีปัจจัยลบทางฝั่งยุโรปต่างๆออกมาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นความกังวลของทางกรีซทางสเปนนะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเห็นได้ว่า เพราะฉะนั้นทั้งเดือนนะคะอย่างถ้าเป็นบาทบ้านเรานะคะราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงมาในเดือนที่แล้วเหมือนกันนะคะประมาณ
อืม
3% นะคะ
อือหือ
ก็พอๆกับตัวที่เป็น US ดอลลาร์นะคะก็ประมาณ
ค่ะ
24,900 บาทนะคะจนถึง 25,950 บาทนี่ก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในเดือนที่แล้วค่ะ
ค่ะคราวนี้พอเริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองคือถ้าย้อนหลังกลับไปสักวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหกระชากขึ้นกระชากลงเนี่ยรุนแรงทีเดียวเนี่ยนะคะคุณณัฐเริ่มต้นก่อนเลยว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมองส่วนที่เหลืออยู่กันแล้วกันค่ะ
ค่ะก็สำหรับทองคำในเดือนนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าตอนแรกนะคะหลังจากที่นัทบอกว่าไม่สามารถผ่านระดับ
อืม
1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะแล้วก็มีการปรับตัวย่อลงมาถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่
อืมอืม
4 นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอมีการปรับตัวย่อลงมาก็จะเห็นได้ว่าก็มีการขายลงมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่างวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะการที่ราคาทองคำปรับตัวลงมาแรงนะคะหลุดระดับแนวรับที่สำคัญที่ระดับ
อืม
1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ลงมานะคะหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของทางสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
ออกมาดีกว่าคาดมากนะคะตรงนั้นก็เลยทำให้ราคาก็มีแรงขายออกมาแล้วก็ราคาทองคำพอภาพทางเทคนิคนะคะพอหลุดแนวรับที่สำคัญที่ระดับ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ลงมานะคะก็ถือได้ว่าก็มีแรงขายลงมาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพอ
อืม อืม
แล้วก็ราคาทองคำในต้นสัปดาห์นี้ก็จะเห็นได้ว่าแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะก็รอการเลือกตั้งของทางสหรัฐอเมริกาพอเมื่อคืนนี้นะคะหลังจากเริ่มมีการเลือกตั้งนะคะหลังจากก่อนการเลือกตั้งที่มีการแกว่งตัวแคบๆก็
อืม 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 อืม
แทบได้ว่าไม่ค่อยเคลื่อนไหวเลย
ค่ะ
ในต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เมื่อคืนราคาทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นไปแรง 30 เหรียญใช่ก็มีการเก็งว่าถ้าเกิดนายมีความคาดหวังว่าถ้านาย
ติดกลับอีกเออ อืม
บารักโอบามาได้นะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางเฟดอีกครั้งนะคะแล้วก็มีความหวังเพิ่มขึ้นในตัวมาตรการต่างๆของทางนายโอบามานะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำหรือตลาดอื่นๆนะคะสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงตลาดหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะในเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำสามารถเบรกผ่านระดับ
อืม อือฮึ อืม อืม อือฮึ
1,700 เหรียญขึ้นมาอีกครั้งนะคะแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในณจุดนี้ก็อยากจะให้ดูแนวต้านนะคะที่ระดับ
อืม
1,726 เหรียญ US ดอลลาร์แล้วก็ที่ระดับ 1,735 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะเพราะว่าจุดแนวต้านตรงนี้นะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็พูดมาตั้งแต่
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้นะคะว่าถ้าที่ระดับ
ค่ะ
1,730 เหรียญ 1,735 เหรียญตรงนี้ถ้าราคาทองคำสามารถเบรกขึ้นไปได้นะคะถึงจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับราคาทองคำนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเกิดยังไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาเทส 1,700 เหรียญอีกครั้งหรือว่าต่ำกว่านั้นนะคะตรงนี้ก็อยากให้ดูเพราะว่ากรอบราคาทองคำหลังจากที่ปรับตัวย่อลงมาใน3สัปดาห์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นลักษณะ
อืม อืม
sideway down ในระยะสั้นนะคะการที่จะหลุดพ้นตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะต้องผ่านที่ระดับ
อืม
1,730 เหรียญขึ้นไปได้ก่อนนะคะแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นณปัจจุบันราคาทองคำก็ยัง test แนวต้านประมาณ 1,726 เหรียญ US ดอลลาร์อยู่นะคะก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ค่ะ
ยังผ่านไปไม่ได้ตอนนี้เนี่ยในเชิงเทคนิคเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่าที่คุณนัทบอกว่าต้องดูว่า 1,730 เหรียญเนี่ยจะผ่านไปได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะถ้าเกิดยังผ่านไม่ได้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่ายังเป็นช่วงของ
ค่ะ
ระยะสั้นที่ยังมีการแกว่งตัวในทางที่เป็นช่วงขาลงเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าดูทาง fundamental คือทางปัจจัยพื้นฐานที่มันจะเป็นปัจจัยที่เข้ามามีผลกระทบในเดือนเนี้ยเดือนพฤศจิกายนนี้ตลอดทั้งเดือนเนี่ยเราลองไล่เรียงดูไหมคะว่ามันมีเรื่องอะไรกันบ้างที่จะมีผลกับราคาทองคำแล้วจะส่งผลในเชิงพื้นฐานเนี่ยนะคะในทางขึ้นหรือว่าทางลงโน้มเอียงทางไหนมากกว่ากัน
ค่ะก็สำหรับในณปัจจุบันนะคะก็อาจจะต้องติดตามผลการเลือกตั้งนะคะว่า
ค่ะ อันนี้เรื่องแรกเลยนะ
ออกมาเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้านายโอบามาได้ตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นปัจจัยบวกกับทองคำนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอีกทางหนึ่งนะคะนายรอมนี่ก็
อืม อืม ค่ะ เป็นรอมนี่เนี่ยนะ
ใช่ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะกดดันราคาทองคำแล้วก็ทำให้ราคาทองคำอาจจะปรับตัวลงอีกครั้งได้นะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะให้ติดตามผลการเลือกตั้งก่อนนะคะรวมถึงหลังจาก
อืม อืม
ผลการเลือกตั้งไปแล้วนะคะตลาดก็น่าจะไปให้ความสนใจกับการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะคะ
ค่ะ
ทาง ECB ในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ประเด็นทางด้านสเปนนะคะที่ขอความช่วยเหลือ ล่าช้าไปนะคะแล้วก็
อืม
อาจจะต้องไปดูทางด้านกรีซด้วยในวันนี้นะคะว่าเอาเรื่องเข้าทางสภาของทางกรีซนะคะแล้วจะเป็นอย่างไรต่อเนื่องนะคะจะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้หรือไม่นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่จะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝากฝั่งยุโรปนะคะการประชุมต่างๆที่จะมีมานะคะอย่างทางจีนที่จะมีผู้นำใหม่นะคะตรงนี้ก็แต่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบกับราคาทองคำมากนักนะคะแล้วก็ต่อเนื่องในเดือนนี้ก็จะเป็นการประชุมของรัฐมนตรีคลังยูโรโซนรัฐมนตรีคลัง
อืม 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 อืมอืม อืม ค่ะ
EU นะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางฝากฝั่งยุโรปค่อนข้างมากนะคะในเดือนนี้นะคะหลังจากที่ติดตามทางสหรัฐอเมริกามานานนะคะแต่ว่าหลังจากนี้ยังไงก็ทางสหรัฐอเมริกาก็จะต้องมีประเด็นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ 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 อืม
หน้าผาทางการคลังนะคะตรงนั้นก็จะต้องติดตามต่อเนื่องว่าหลังจากมีผู้นำทางสหรัฐอเมริกาออกมานะคะแล้วก็
อืม อืม
เสียงต้องดูว่าสามารถเด็ดขาดกันไหมนะคะถ้าเกิดว่าเสียงยังไม่เด็ดขาดนะคะแล้วก็
อืม
ไม่ได้ชนะอย่างเด็ดขาดเนี่ยตรงนี้อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งทางนโยบายการเงินการคลังอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องติดตามแต่ว่าถ้าทางฝั่งยุโรปนะคะ
ค่ะ
ถือว่าสถานการณ์ยังไม่ดีนะคะแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนที่ดีขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถือว่ายังเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำในช่วงที่เหลือค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังยากเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันมีทั้งปัจจัยที่มองแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลให้ขึ้นหรือลงมันจะออกทางผันผวนไหมคุณนัทหรือว่าจะออกทางแคบๆมากกว่ากันแล้วก็จะออกทางขึ้นหรือทางคือกรอบเป็นยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าเดือนเนี้ยพฤศจิกาเนี่ย
ค่ะ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในราคาทองคำในเดือนนี้นะคะโอกาสที่จะผันผวนก็มีค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดราคาทองคำอย่างเราดูสั้นๆก่อนนะคะถ้าราคาทองคำในณปัจจุบันสามารถทะลุผ่านที่ระดับ
อืม อืม
1,725 1,735 เหรียญขึ้นไปได้นะคะถือว่าทิศทางราคาทองคำในเดือนนี้ที่เหลือนะคะ
ค่ะ อืม
ก็โอกาสที่ก็จะสดใสมากขึ้นนะคะแล้วก็จะให้กรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ
อืม
1,660 เหรียญจนถึงระดับ 1,770 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
อือฮึ
ถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่บริเวณประมาณ 24,100 บาทจนถึง 25,750 บาทนะคะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะยังไม่สามารถผ่านแนวต้านที่สำคัญจุดนี้ไปได้แล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาอีกครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเราให้กรอบด้านล่างนะคะอย่างแย่ที่สุดที่ระดับ 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะที่ระดับ
อืม
23,700 เหรียญ 23,700 บาทนะคะ
23,700 บาทอืม
ค่ะ อันนี้คือเป็นจุดว่าถ้าเกิดราคาทองคำไม่สามารถเบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงไปอีกครั้งไปเทส
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,650 เหรียญ 1,630 เหรียญได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูจุดที่คุณนัทบอกคือ 1,725 1,735 เหรียญเนี่ยนะว่าจะเบรกผ่านไปได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ย่อลงมาเนี่ย
ค่ะ
1,630 ซึ่งอยู่ข้างล่างสุดนะตอนนี้ที่เรามองไว้เนี่ยโอ้อันนึงก็น่าสนใจนะถ้าพูดถึงถ้าลงไปจริงๆเนี่ยคำแนะนำจากนักลงทุนนี่น่าสนใจพอสมควรเพราะว่า 23,700 นี่ก็ถือว่าลึกทีเดียวเนี่ยนะคะแต่นี่ถามคุณนัทนิดนึงว่าในช่วงปลายปีเนี่ยนะคะพอใกล้ๆจะสิ้นปีแบบนี้บรรยากาศการลงทุนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างฐานะ
ค่ะ
physical ก็เป็นยังไงมันคึกคักหรือเปล่าหรือมันเงียบเหงามันยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนสองเดือนนี้พอราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวที่ผันผวนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดทองคำก็ถือว่ามีความคึกคักมากขึ้นนะคะเพราะว่าตลาดทองคำในบ้านเราจริงๆแล้วเนี่ยนักลงทุนก็สนใจมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดราคาทองคำทรงๆนิ่งๆทรงตัวนะคะตรงนั้นก็อาจจะทำให้ตลาดทองคำไม่ได้คึกคักมากนะแต่ว่าพออย่างช่วงเดือนนี้นะคะพอมีความเคลื่อนไหวที่ผันผวนของราคาทองคำนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็ทำให้ตลาดทองคำในบ้านเราไม่ว่าจะเป็น Gold Futures เองนะคะหรือว่าตลาดทาง
เออ
Physical เองก็เริ่มมีความคึกคักมากขึ้นอีกครั้งค่ะ
เพราะมันมีส่วนต่างอะเนาะใช่ไหมคะมันเริ่มมีส่วนต่างนะคะคำแนะนำสำหรับคนที่ลงทุน
ใช่ค่ะ
Gold Future ตอนนี้ยังไงดีคะคุณนัท
ค่ะสำหรับนักลงทุน Gold Futures นะคะอันนี้ก็อยากจะให้ติดตามในระยะสั้นด้วยนะคะว่า
อ่า ค่ะ
ถ้าเกิดราคาทองคำอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไม่สามารถผ่านแนวต้านที่ให้ไว้นะคะก็อาจจะเปิด
อ่า ค่ะ
short position ลงมาก็อาจจะมาดูทำกำไรบริเวณ 1,700 เหรียญเป็นแนวรับนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหลุดระดับ 1,700 เหรียญลงไปนักลงทุนที่อาจจะถือ long position นะคะก็อาจจะดูว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนักลงทุนที่จะเข้ามาสะสมทองคำนะคะก็ดูว่าถ้าสามารถผ่านแนวต้าน 1,735 ขึ้นไปได้นะคะก็มีโอกาสไปเทสแนวต้านถัดไป
ค่ะ
1,750 เหรียญอาจจะเล่นรอบสั้นได้นะคะส่วนนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะก็อาจจะดู
ค่ะ
กรอบราคาทองคำอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะเข้ามาสะสมราคาทองคำนะคะอาจจะ follow buy หลังจากที่ผ่านแนวต้านขึ้นไปหรือว่าถ้าเกิดปรับตัวลงมาจริงๆนะคะก็อาจจะมาดูแนวรับบริเวณ
อืม
1,650 เหรียญค่อยเข้ามาสะสมก็ได้หรือว่า รอทองคำนะคะดูเป็นการกลับทิศขึ้นมาแล้วก็ค่อยเข้ามาสะสมในณจุดนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะกิจกรรมของทาง Classic Gold Futures ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะคุณนัท
ค่ะสำหรับเดือนนี้จริงๆเราก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสุดสัปดาห์นี้วันที่9ถึง11พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะมีงาน
ค่ะ
Money Expo ที่เชียงใหม่นะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่นะคะตรงนี้ก็ไปพบกับบูธเราได้ที่บูธ
อืม ค่ะ
C3 นะคะแล้วก็รวมถึงนั้นก็จะมีสัมมนานะคะในวันที่10พฤศจิกายนที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ชาวเหนือชาวเชียงใหม่ก็พบกันได้ในวันที่10ช่วงบ่ายนะคะบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 4 โมงนะคะหรือว่าจะเป็นงานใหญ่ที่ชาวกรุงเทพรอนะคะ
ค่ะ
Set in the City ที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้วันที่ 22-25 พฤศจิกายนนี้นะคะสิ้นเดือนนี้ก็จะมีงานออกบูธนะคะแล้วก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจการลงทุนทองคำนะคะก็ไปพบกันที่บูธ B20 ได้ของทาง Classic Gold Group นะคะรวมถึงก็มีทางนัดนะคะก็มีสัมมนาอย่างเสาร์หน้านะคะก็จะมีสัมมนาที่ของงานหนังสือพิมพ์ทันหุ้นตรงนี้ก็จะมีงานที่
ค่ะ ค่ะ
SCB Park นะคะช่วงบ่าย
ค่ะ
2นะคะหรือว่างานสัมมนาใน Set in the City Set in the City ที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ 24 พฤศจิกายนช่วงบ่ายก็จะมีงานสัมมนาด้วยค่ะ
ค่ะทั้งหลายทั้งปวงก็คลิกไปดูที่เว็บไซต์ของ Classic Gold Future จะมีบอกใช่ไหมคะว่ากิจกรรมเรามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์
นะคะ
Classic Gold Future ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะจะได้ตามไปฟังคุณนัทถูกนะคะว่าจะไปช่วงไหนเวลาไหนที่ไหนกันบ้างนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณนัทนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลนะคะจาก Classic Gold Futures ค่ะใครสนใจก็คลิกไปที่เว็บไซต์ของ Classic Gold Futures นะคะมีงานสัมมนาฟรีด้วยแล้วก็ดีๆเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ